กองร้อยทหารพรานที่ 2109 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 จัดกำลังพลร่วมกับชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ตั้งจุดตรวจสกัดในพื้นที่รับผิดชอบ บริเวณถนนหมายเลข 211 อำเภอเชียงคานถึงอำเภอปากชม จังหวัดเลย เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำความผิดกฎหมายพบรถยนต์สีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้พพาน 6688 เลย ขับเข้ามาที่จุดตรวจ เจ้าหน้าที่จึงให้สัญญาณขอตรวจค้น ทราบชื่อคนขับรถคือนายณภัสดล จากการตรวจสอบพบบุหรี่ต่างประเทศจำนวน 16 คอตตอน และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นายณภัสดลให้การว่าได้พาคนงานของนายจ้าง 4 คน เป็นหญิง 3 คน และชาย 1 คน ไปต่อพาสปอร์ตอำเภอท่าลี่ และพากลับมาโดยนำบุหรี่ไฟฟ้ามาด้วย นอกจากนี้ยังควบคุมตัวท้าวดงไทย พร้อมของกลางบุหรี่ 160 ซอง เหล้า 3 ขวด และเบียร์จำนวนหนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากชมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป